เบิ่งเบิ่งนี่เด้อนี่เบิ่งไอ้นี่ เบิ่งย่างแน่นี่บัดนี้ผมสิปลูกบักโม่ใส่บ่หนีได้นี่ข้างเคียงนี่อือเป็นตัวอย่างนั่นเดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งบ่อนปลูกบักโม่ตัวนี้กำลังเสียหุ่นออก แล้วก็สิปลูกบักโม่ลงข้างเคียงได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่เบิ่งมันเทศนี่อืมงามบ่นี่กำลังได้ยี่สิบห้ามื้อ งามแห้งเป็นเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ที่ตัวนี้นี่อยู่นี่นี่แป้งนี่ห้าไร่ครับ เฮ็ดสองคนตายายบัดนี้ข้างบนนั่นก็มีบักท่านมีย่าง มีบักแตงไทยแตงกิ้งอืม ให้เบิ่งตัวอย่างแป้งข้างบนนั่นต้นนั้นบักโม่จอหน่วยแล้ว ต้นนั้นสี่ไร่ทั้งหมดมันสิบสี่ไร่สามแป้งนี่ เฮ็ดแค่สองคนสอบผ่านบ่ ความขยันนี่พอใส่ได้โยน ได้หาดีกว่าเสียสิบเด้อ นี่มาสิให้เบิ่งตัวอย่างนี่ปลูกต้นนี้ก็เดินก็ปลูกไปเรื่อยๆมื้อคืนก็ปลูกแล้วแหละแป้งนี่ ข้างบนปลูกไปแล้วละครึ่งหนึงอืมปลูกไปแล้วล่ะ นี่ นี่มาเบิ่งตัวอย่างนี่นี่ผมเฮ็ดนี่ กันพี่น้องคนใดสนใจก็มาเบิ่ง นี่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 ให้เบิ่งแล้วนี่ นี่นี่ มันย่างต้นมันอยากโซน้ำแน่มันนี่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  นี่ขันสิปลูกบักโม่เด้อนี่นี่ให้ใส่ปุ๋ยจังซี่ก่อนแล้วก็บ่ต้องยุ่ง แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ถ้วยหนึง นี่แหละ สูตรมันสูตรของผมนี่สิต่างหมู่เขาได้บ่ให้ยุ่งได้บ่ให้พรวนดินแล้วก็กบดิน ใส่ฝุ่นถ้วยหนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยข้างบนอีกหน่อยเดียว หลักการ บัดนี้ย่างเฮามันสิงามข้างบนนี่งามแล้วข้างบนนี่ ตัวนี้มันหักโซน้ำซื่อๆนี่ข้างบนนี่แค่แอวแล้วขนาดข้างบนกับปลูกพร้อม พร้อมกันเลยอาทิตย์เดียวกันเลย เห็นบ่สนใจบ่นี่แน่มึงตัวอย่างนี่ให้เบิ่งแล้วจิ๊บๆแล้วนี่อ่าแต่ มีแต่ของกินเลยในสวนผมนี่ พูนสวนบักท่าน ถ่ายไปเบิ่งนั่นนั่นต้นนั้นแป้งแป้งน่ะก็หาไรต้นนี้แป้งนี่หาไร เอ่ออยู่นี่นี่สิบไร นี่แน่มึง มันเทศนี่งามบ่นี่สุดยอดนี่ข้างบนปลูกแล้วล่ะครึ่งหนึง บักโม่ เฮ็ดเป็นเครื่องเป็นเครื่องเอา เอ่อให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างคันคันเฮ็ดจังผมนี่พอได้กินอยู่ดอกบอกว่าจังซั่น นี่นี่มันเทศนี่แป้งหนึ่งแป้งหนึ่งมันสิได้ มันสิได้พันกว่าบาทนี่ ยาวสุดยาวสุดนี่ แต่ ข้าวโพดบางนึงนี่ก็ได้อยู่ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ได้ค่าปุ๋ยแล้วคนเฮามันต้อง เฮ็ดให้มันเป็นมวยแน่ว่าซั่นเถาะเออคำว่าขี้คร้านเอาไปถิ่มไว้ในวันใดก็ได้อือ อย่าอย่าเอามาติดโต้หลายแต่ละคนอยากให้ใส่ความคิด จากผมนี่จกถุงบ่ขาดดอกว่าตรงๆเลยถึงกางเกงขาดก็สร้างมันใหญ่แต่ถุงมันขาด ให้พี่น้องเบิ่งตัวอย่างพอผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆแต่ก่อนเนี่ยทำงานอยู่อำเภอสี่ปีมันยากแห้งหลายลาออกแล้วเศร้าเศร้าเป็นเออเพราะว่าซอยเหลือสังคมนะเฮ็ดได้หมดซุอย่างเป็นเกษตรดีเด่นได้ของภาคอีสานพร้อม นั่นแหละจังอยากให้พี่น้องเป็นตัวอย่างมีแต่คนมาเบิ่งนี่ นี่เกี่ยวเขาแล้วนี่ก็เกษตรคนใหม่ก็สิมาเบิ่งอีกสั่งไว้แล้วเหรอ เดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมจะไปสวนลุงนะเออมาก็มาก็เลยว่า อยากให้มาเบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็ผมสิไป เป็นย่ามประชุม ตำบลนั้นตำบลนี้ผมก็สิได้ไปซอยเป็นพิธีกรบรรยายเรื่องการเกษตรให้ได้อยู่เพราะว่าผมเคยไปเป็นแล้วนะซอยเหลือทั้งอำเภอหากแต่ว่าเดือนหนึ่งอย่าให้ไปพอหาหมื่นต่อเด้อขอลองหลายๆเออเพราะว่าผมงานผมมันหลายแฮงรัดกุมแฮง จังน้อยนี่จังแต่สิ เล่น หัก <laughs> หมามันมันกัดต้นยางจักหน่อยนี่แต่สิยากแฮงเพราะว่าหน้าแล้งนี่จักหน่อยกู้มันถอนมันเพราะว่ามันผมมันหลาย ปีที่แล้วขาดทุนหลายอยู่ปีปีนี้สิบ่ขาดทุนเนาะมันสองบาทขึ้นแล้ว สองบาทกว่าน้อยๆแล้วขยับมาหลายแล้วอีกเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ปลูกมัน สามสิบไร่ปีนี้บ่เห็นหลายซุปีมันเจ็ดสิบร้อยอ่า พอมันเสียนี่นั่นแหละจังว่าอยากให้พี่น้องขยันคือผม คนใดความขยันบ่มีก็บอกเลยเดี๋ยวผมสิให้สูตรขยัน ตื่นเด็กลุกเช้าอืมของผมนี่ ตีหนึ่งตีสองตีสามผมลุกได้หมด นี่กับตีสามกับตีสี่นี่ถือว่าลุกลุกสวยของผมได้ผมสิตั้งกติ ผมสิเห็นงานจังซั่นก็คืนมันสิได้ไวกว่ากลางเว้นในกลางเว้นฮอดมาแน่ก่อนว่าแล่นก็ผมให้สนใจเอาทักทายมาเอาจังซั่นแหละโอเคพี่น้องอ่าขอบคุณครับ